Take it easy take it easy แตะครับ เย้อ๋อสเก็ตบอร์ดนี่สามารถที่จะแบบว่าสร้างความเสียหายกับรางรถไฟได้นะท่านผู้ชมนะ หรือว่าสิ่งกีดขวางได้นะเออ โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Subway มาใหม่นะ เป็น Subway Surfer City นะท่านผู้ชมนะโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายคนดูวู้ฮู้อ้าว มาถึงก็เกิดเลย เอ้วโคตรตึง อันนี้เป็นภาคใหม่นะท่านผู้ชมนะเออบนมือถือ Android นะครับ เป็นภาคใหม่เด้อคนดูเด้อเป็น City นะครับ Server City เออ Surfer City นะท่านผู้ชมนะ Subway Surfer City ว้าย มาว่าอย่างเท่อย่างตรึงเนี่ยเอาชบ เอาสวย โอ้ย โอ้โห กดไม่ได้ สวย มา สามสองหนึ่งเมื่อกี้กดหยุดเผื่อกดหยุด เย้ คู่แข่งกับชินจังเลยนี่ชินจัง <laughs> แต่ว่า Subway นี่เป็นเกมที่มาก่อนการนะท่านผู้ชมนะ สมัยแบบสมัยผมเรียนอ่ะสิบกว่าปีที่แล้วยังมีอ่ะ เกมเนี่ย เย้แถบครับว้าวโคตรเท่เอาว่านี่มีสเก็ตบอร์ด roller coaster อ้าวอ้าว กดพีทคนดูชิบหายไปกดเอ้า ไปกดหยุดทำไมอ่ะ กดผิดคนดูเมื่อกี้นี่ เร็วสอง up อะไรวะกำลังมันเลยเมื่อกี้นี่แม่งเอ้ยกดผิดเฉยเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูผมเปิดไอ้นี่ก่อน ปิดอ่า ข้อมูลเวลาจริงก่อนโอเค ย้อนออกมาครับ นี่อะไรอ่ะอ๋อนี่โอ้มีตัวละครให้ได้เลือกด้วยนะท่านผู้ชมนะ กดที่สเก็ตบอร์ดโนตรึงฮะ select เลย home ไป ต่อครับคนดู มาเลยครับลุง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ระดับตึงระดับเทพระดับอันตราย วู้ฮู้ มาว่ะอ๋อกระโดดเหรอ อ๋อกระแทกตรงนี้โอเค เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่คนดู เอาว่ะกระโดดกระแทก อย่างตึงอย่างก๊อตสวยได้ขี่สเก็ตบอร์ดแล้วสินะ ติ๊กที่ตัวนี้ เอาเดเอาเด ปั๊บ มาเดมาเด เอ้ยเอาดิ อ๋อแม่เหล็กใช้แม่เหล็กดูดนี่ใช้แม่เหล็กดูดได้อุ้ย ผมกดไม่ทันคนดูเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเฮ้ยสวย สวยวู้ เมื่อกี้นี้กดกดย้ำไม่ทันคนดูนะอีกอันนึง เย้ Take it easy กดคูณสอง very good อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ อ๋อมันคือหมากฝรั่งเด้งดึง ปั๊บ นี่ ตึงจัด สวยโอ้เก็บรัวๆเลยว่ะเฮ้ยสนุกอยู่นะนี่ใช้ได้ใช้ได้นี่ สวยบ้า บ้ากะใช้หนึ่ง สวยมานะครับแต่ครับสเก็ตบอร์ดเอ้ยมีสเก็ตบอร์ดให้เล่นด้วยว่ะอันนี้ภาคนี้นะคนดูนะ สวย ดึงดูดดึงดูด มาว่ามาว่าตึงจัด Yeah come on take it easy มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยโหเกือบอุ้ย <laughs> เกือบแบบไม่รอดเกือบแบบไม่รอดเมื่อกี้นี้ ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าจัดจ้านในย่านนี้ เฮ้ย โอ้ยเยอะแท้ เยอะแท้หัวหน้า สวยครับดูดดูด เฮ้ย เฮ้ยหัวใจจะวาย เย้ ไม่ได้กินด็อกบอกเลย วู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหสวยครับ สวยครับ Take it easy take it easy แตะครับ เย้อ๋อสเก็ตบอร์ดนี่สามารถที่จะแบบว่าสร้างความเสียหายกับรางรถไฟได้นะท่านผู้ชมนะหรือว่าสิ่งกีดขวางได้นะเออเออใช้ได้คนดู พอพอพอได้อ้าว มีหนึ่งหัวใจมีหนึ่งหัวใจ สวย ไปชนเลยเรียบร้อยคนดูตุยเลยอะ <laughs> วัดไรเฮกแต่ภาคใหม่ผมว่าโอเคอยู่หนีได้มาอีกสิบกุญแจคืออะไรวะ อ๋อไปใส่ตัวละครเจคนะท่านผู้ชมนะ level up ครับ very good โอ้โหรับรัวๆวิวแค่ level up เนี่ยรับรัวๆ ย้อนออกมาครับ mission มาแล้วเว้ยนี่ mission success โอเค อัพตัวก่อนนะครับนี่อัปเกรดนะ skill เสริมนะนะ บอร์ดแล้วก็โหดเนาะมีการเลือกบอร์ดอื่นได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ไปลุย ต่อเลยครับ ระดับตึงระดับตึง ไอ้ตำรวจก็วิ่งไล่เราวิ่งไล่ตามเราไม่หยุดเลยอ่ะ พี่ตำรวจใจเย็นนะครับ เย้ สวย มาเลยจ้า ดง ดง โว้ วู้ฮู้ มาเว้ย ปั๊บ เว้ยโอ้โหเมื่อกี้นี้เออสเก็ตบอร์ดชน เอาว่ะได้อยู่ได้อยู่คนดูตุ๊ดุง กระโดดไปกระโดดไป ตุ๊ดุง ตุ๊ดุง เฮ้ยเงินคูณสองสวยครับ เอาดิเอาดิ อันตรายจัดอุ้ย มันมีหลายหลายเขาเรียกว่าหลายอันนั้นให้เล่นนะท่านผู้ชมนะนี่ตอนนี้แบบพัฒนามาไกลนะอันนี้เป็นภาคใหม่นะคนดูผมบอกก่อน สวย ถึงจัดฝึกสมาธิฝึกสมาธิ เราต้องมองไกลๆไว้นะคนดูนะมองการไกล เอาเว้ยเอาเว้ย เริ่มเร็วแล้วนะคนดูนะตอนนี้ ฮะ นี่ใช้นี่ใหม่ เมื่อกี้นี้ผมลืมกระแทกพื้นว่ะ เย้ very good จะได้หนึ่งลูก
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Edge Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
อม Good boy good boy Take it easy มาว่ะ วู้ เอาดีครับเอาดีครับ บางอย่างเราไม่ต้องเก็บก็ได้นะนี่ อุ้ย เนี่ยเนี่ยตัวอย่างของคนโลภคนดู มาดิตามมาดิ ลุง อืมเก็บสายฟ้าเพิ่มครับ Very good boy เอาดิเอาดิได้อยู่ได้อยู่คนดู สวยสวย โคตรผิวโคตรผิว เฮ้ยโอ้โหยเฮ้ยได้อยู่วันนี้ <laughs> ได้อีกรอบได้อีกรอบ เย่ สวยครับ เงินคูณสองไป สวย เก็บอุ้ยอุ้ยโอ้โคตรไวอะเมื่อกี้เนี่ยมองมีทันเลย เอาว่าเอาว่ายังตึงยังตึง ได้อยู่ได้อยู่ พอได้ถูไถนะครับถูไถสไลเดอร์ อ่า mission claim สวยเวลสาม up ครับ นี่ต้นติด เฮ้ยบอร์ดใหม่มา ว้าว ได้อะไรทำอะไรได้วะบอร์ดนี้ นี่เปิด shop ด้วยนะ unlock ของต่างๆโหอันนี้เป็นการเติมนะฮะ ไม่เติมเว้ยลุย แล้วมือถือใครจอแบบใหญ่ๆหน่อยดีเลยนะคุณดูนะ ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้บอสไส้บ้าซอส โถตรึง เก็บได้อยู่นะครับตรงนี้นะ สวย ห้าสิบเอ็ดเหรียญ เกมก็ถือว่าไวอยู่นะคุณดูนะ เย้ เย้ ตึงจ้าตึงจ้าโอ้โห ระดับพี่โคกเนี่ยโอ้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 แม่งมืดหมดเลย <laughs> ไม่น่าชมตัวเองเลยคนดูชมแป๊บเดียวปุ๊บมืดหมดเลย เฮ้ยอืมเก็บสเก็ตบอร์ดสวยสเก็ตบอร์ดครับที่จริงสเก็ตบอร์ดเราเก็บไว้ใช้ก็ได้นะตอนที่แบบว่ามันเล่นยากๆหน่อยครับท่านผู้ชม เนี่ยอันนี้มันก็ไม่ได้ถือว่ายากนะ Very good เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมา ตอรอตอรอโนตึง เด้งดึง ปล่อยมือออกจากจอไม่ได้อะคนดูผมบอกเลย วู้ อ้าวจะกระโดดขึ้นฟ้าแม่งไปกันโอ้โหพี่ก็ลืมตัวเลยคนดูนะ กำลังตึงเลย เว้ยดู <laughs> ชนเลยกู เฮ้ยเกือบไปอีกแล้ว สวย ได้ลินได้ลิน สวยสวยได้ลินได้ลิน เย้ come on baby ดึงดึงก่อน ดึงดึง ดึงดึงสวยโอ้เมื่อกี้นี้ไอ้ลูกตรงนั้นมันนั่นได้นี่หว่าคนดูเอื้อชน โถ่เอ้ยใช้ กระดาน surfboard เราไปแล้ว ว้าอุ้ยได้อีกรอบได้อีกรอบ อ๋อไม่มีแล้วโอเค โอ้โหได้แค่นี้ก็ถือว่าแล่มแล้วนะคนดูนะ level up ไหมอ่ะ มีภารกิจเรา สวย นี่ซื้อของนะผมไม่มีตังค์นะอ๋อนี่รับฟรีโอเค ดอกกุญแจ อัปเกรดตัวได้ไหมไม่ได้ มาลุยกันอีกสักรอบแล้วกัน มาเลยครับลุง ได้อยู่ได้อยู่ เออ <laughs> มาดีมาดี สวย กิ้งลุยอ้าว What the heck โอ้โหได้แค่นี้คะแนนโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม Subway Surfer City นะเออเป็นภาคใหม่ล่าสุดในมือถือ Android นะครับอย่าลืมไปโหลดมาเล่นอัปเดตกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึงโคตรอันตราย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย